ข้างในใหญ่มีก็เป็นนัดเดียวตายนะ
มันนอนดิสมันนอนดิส
ไอ้ที่เขาถึกอ่ะคนจริงเฮฟวี่โคตรถึก
มันอยู่หลังบังเกอร์มันอยู่หลังโล่เหล็ก ตีแม่ง
วัน เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ปิดก็ปิด แล้วแล้วที่เป็นคนคิดยังไง
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี มีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย
อ้าวมาอีกแล้ว
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไอ้เหี้ยกลัวแม็กมันน้อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเท่นะมึง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเท่ตัวกันตัวจังไรเลย
ชิบหายแล้วของมันซ้อนกัน ชิบหาย
หวยแล้วแม็ก
เฮ้ยกูเหลืองช่วยกูด้วย
มีคนมีคน
ส้มแล้วส้มแล้วส้มแล้วมันกำลังยิง
คือมึงเข้ามา
เออมันยิงพวกมึงอ่ะมันยิงพวกมึงเลย
แท้ไม่ต้องห่วง แท้แท้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูทำหลุมศพมึงให้ ไอ้เหี้ยรอกูแป๊บหนึ่งไอ้สัส
ผมอยู่ด้านล่างไงพี่แล้วผมจะกำลังจะขึ้น
แต่พีแม่งโดดลงมาอย่างสวย
Let's go fucking mental.
เราคนจนไม้นั้น ยังหัวใจกับปืน ผมอยู่ไหน เดี๋ยวผมไป
Stand your ground and fight. Let's go fucking mental.
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
Stand your ground and fight.
อะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละไม่แท้
พวกก็สามัคคีกันถ้ามีปัญหามันจะกัดทั้งห้องตึงอะคนละไม้และคนละมือก็ถ้าเกิดมีปืนมาชักแล้วก็ต้องยิงอะปฏิบัติกับเพื่อนกับปฏิบัติกับกูจำเอาไว้ข้อหนึ่งอะในทางปฏิบัติในคดีทันโทรห้าหนึ่งเก้าหนึ่งพ่อมึงอะมึงก็นั่นไม่หลับเดี๋ยวมึงเล่นตุ๊บเป๊ะคนฉันทำยาได้เน็บกัดก็มีคิดเลยว่าที่มันเพื่อนกูติดกับร้อยปาร์ตี้ไม่เก็บบัตรวันละพี่เรื่องบัตรกูเลยว่าทำบัตรมากำหรือตีนไอ้เด็กสัตว์ก็ไม่นึกเลยว่าแท้จงเลยที่แค่นั้นเข้าเปิดคอไปในดักที่ปฏิบัติการไปหาอยู่กับบาลทำมึงลงทำเร็วลูกกูต้นเขาไม่ได้แต่ให้มึงด้วยแผ่นทองคำเปลวปฏิบัติปฏิการพลพักและสายสิญจน์กันแนวทุกวันไม่ได้เข้าฟิตเนสใช้ตัวกูเองเป็นดัมเบล น้ำพึ่งเรือก็ต้องเสือพึ่งป่าเมื่อกฎหมายไม่ได้อะไรขึ้นมาความยุติธรรมก็มีแต่เพื่อนพึ่งพาทำเพื่อนกูทำให้เลือดมันขึ้นมา
อะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตาย
กูว่าต้องมี
เป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายและไม่แท้
ไม่ได้เป็นแค่เด็กแต่ดูตีนมันแม่เหล็กสมิงดินแดนครูก็วันเดียวเลยวันสุดท้ายที่ง่ายคือเมื่อวานไม่เคยดูแคลนปกติแล้วมันจะมีไม่กี่คนรับกระสุนได้แทนกูยังไม่รู้ว่าเจออะไรแต่ละวันนั้นเป็นการปืนออโตเมติกมันเจ็บกูแทนเพื่อนเขาไม่ทิ้งเลยมาท้ายก็มาดูตอนที่มีความรุนแรงถึงมันยังไม่ทูดในเวลาแต่ละวันที่เราสักคนโดนรุมแทงกัญชาธรรมตากูเบาความเศร้าธรรมตากูมันแดงรู้ไว้กูนั้นไม่ได้กินและไม่ได้นอนเพราะชีวิตเพื่อนกูมันแพง ความแค้นใช้กระสุนเราปีนภาวนาทุกวันให้หัวใจเราคลีนฆ่าได้ยังไม่ได้ไม่ได้เมาสิมึงจะเอาลูกปืนรู้ว่ามึงจะเอาตีนกรรมการก็ไม่มีโดนฟันโดนตีกูไม่ได้เป็นเด็กแค่เหล็กบาดเป็นการก็ไม่มีให้มึงเดี๋ยวกูร้องเลือดไม้เจ็ดขาดคนอย่างมันไม่ได้เข้าใจความหมายเพื่อนตายอย่างเด็ดขาดเขาไม่ใจก็ไม่รู้มึงก็ไม่ได้ขึ้นในเวทีเดี๋ยวซีพีเก็บกวาด Let's go fucking mental Stand your ground and fight.
ผ่านอะไรมามากมาย เราก็มันเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตาย เป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายและไม่แท้
สะเทินน้ำสะเทินบกเชิญขึ้นเสาชีวิตไม่ยากเหมือนแบกเรือยางขึ้นเขาไม่เคยเสียควันเพราะกูนักรบซอมบี้สถานการณ์เลวร้ายกูชอบอย่างหน้าจอมเท่สองดาวมึงโกบุรีคนของชายช่างเป็นนอยสักครั้งใส่จากฟังหาหรือไทยจนวายฟันทหารราบขอรายงานตัวนาวิกโยธินภาคสนามในการทัวร์
Go fucking mental. Stand your ground and fight. Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ตั้งแต่กูรู้ความความกูได้ ว่าคนตายแต่รุ่นกูดูคนไม้เมื่อเราทุกคนเองเคยเกินเลย ไฟก็ไฟกูอีดับดับเด้อมึง
หัวที่ไม่ได้สัตว์
เฮ้ยมาวินของ
เล่นระเบิดเล่นระเบิด
เฮ้ย
หลังไหน
ตรงไหน
เดี๋ยวมันก็ดี
ชื่อของฉันไม่สำคัญ แค่มีเธอ ทุกวันอันตรายร้อยพันไม่มีวันกล้ำกายแผ่นดินฉันชื่อของฉันไม่สำคัญ แค่มีเธอ ทุกวันอันตรายร้อยพันไม่มีวันกล้ำกายแผ่นดินฉัน
Use a gun on my shoulder when enemy come closer. Fighting till it's over. Like I told ya, I'm a soldier. อาจจะไม่ได้บอกแต่ฉันไม่คิดที่เธอเวลาที่ฉันไม่กินและนอนทุกวันอยู่ในสงครามเวลาไม่เคยจะมีแต่ทุกขณะที่ทรมานก็ไปที่